Hey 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 วิ่งวิ่ง วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 
สวัสดีทุกคนนะครับพบผมคิมเอกแล้วนะกับวันนี้กับการ แจ้งบั๊กอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับบั๊กอันนี้คือเป็นบั๊กที่สามารถทำให้ตัวชาร์จวิ่งได้ทั่ว map เพราะไอเทมชิ้นเดียว ตัววิ่งชาร์จที่หมายถึงคือ skill วิ่งชาร์จอย่างเช่น Legionnaire Rampage หรือว่าพวกแบบว่าโซติกแต่ Rampage ตัดออกไปได้นะครับ Rampage ไม่สามารถทำบั๊กนี้ได้เพราะไม่สามารถใช้ไอเทมได้ เพราะฉะนั้น Rampage ตัดไปได้เลยครับเพจทำอะไรไม่ได้แล้ว อ่ะซึ่ง ตัวที่สามารถทำได้นะตอนนี้มี Deadlift โซติก โนแมกแล้วก็ Legionnaire และแต่ละตัวก็มีความสามารถการวิ่งที่แตกต่างออกไปนะ เรามายกตัวอย่างเลยจริง Legionnaire ก็แค่วิ่งเฉยๆแล้วก็ได้รับการเกาะกันเวทและกายภาพเนาะ แต่เมื่อวิ่งถึงเป้าหมายก็จะสร้างความเสียหาย ทางกายภาพ 300% ของพลังโจมตีแค่นั้นเนาะ นะก็ตอนขณะวิ่งเขาจะได้รับเกาะเวทนั่นเองและก็เกาะกันกายภาพอีก5หน่วยแค่นั้นเพิ่มความเร็วในการวิ่ง 400 คือเขาก็สามารถ slow ได้เนาะ slow เขาก็จะวิ่งช้าลงกว่าจะถึงเป้าหมายก็น่าจะนาน แต่ว่าบั๊กนี้ก็สามารถทำได้นะ คือบั๊กนี้ทำยังไงก่อนอื่นเลยกดวิ่งเข้าไปหาศัตรูครับแต่เราต้องมีไอเทมนี้นะครับขวาน นี่ จำเป็นต้องมีไอเทมนี้นะครับจำเป็นต้องมีไอเทมนี้นะขวานไอขวานตรงนี้ ก่อนอื่นเลยวิ่งชาร์จครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ผมทำให้ดูนะ เดี๋ยวมาทำให้ดูแบบชัดๆเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะ เราจำเป็นต้องวิ่งชาร์จใส่ศัตรู และเราก็ไปหาต้นไม้แถวไหนก็ได้ตัด ประมาณนี้ มันจะวิ่งแยกไปเห็นไหมนะ พอตัดปุ๊บมันก็จะวิ่งกลับมา อุ้ยเมื่อกี้ผมเผลอตัด2ต้นลวดเมื่อกี้เผลอคลิก2ต้นลวดมันก็เลยติดอย่างนั้น เอาใหม่นะ แล้วพอตัดปุ๊บมันก็จะวิ่งกลับไป ก็จะเป็นไปคล้ายอย่างเงี้ย เนี่ยปลั๊กมันจะเป็นอย่างเงี้ย ก็ถามว่าบางตัววิ่งกลับไปไหมก็แล้วแต่เนาะบางตัวไม่วิ่งกลับไปเนี่ยมันวิ่งกลับไปละ รู้สึก2ต้นปุ๊บมันก็ไม่วิ่งกลับไปเลยสำหรับ Legionnaire เนาะ เราสามารถใช้บั๊กนี้ในการแบบว่า แก๊งเดินศัตรูไปเลนบนก็ได้เนาะเนี่ย เอากำเผื่อถึงตัวถ้าถึงตัวก่อนหรือว่าทำไม่ได้แล้วเนาะต้องขณะวิ่งอยู่เท่านั้นนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่บั๊กตัวนี้ก็ วอนให้ GM แก้ไอเทมนะผมว่าแก้ไอเทมน่าจะดีสุดนะเพราะว่าไอเทมที่เนี่ย มันทำให้ Rampage บั๊กแล้วมันก็มีคนเล่น ตั้งเยอะแยะ เนี่ยความจริงบั๊กตัวนี้มันอยู่มานานแล้วนะผมก็ไม่รู้จะแจ้งดีไหมตอนนี้ผมเห็นคนเล่นเยอะแล้วนะประมาณเนี้ยเนี่ยผมอยากจะกลับบ้านเนี่ยรอคลิป เนี่ยแล้วก็ตัดต้นไม้ตรงเนี้ย เห็นไหม กลับไปแล้ว วิ่งกลับไป50 50เนี่ย โคตรขี้โกงเลยนะ เนี่ยวิ่งกลับบ้าน50เนี่ย <laughs> แค่นั้นอะ แล้วถามว่าแล้วตัวอื่นนะเป็นยังไงเรามาดูที่ Deadlift ก่อน Deadlift นะครับขณะวิ่งเดี๋ยวผมให้ดูตอนขณะวิ่งก่อนดีกว่า Deadlift ขณะวิ่งนะเขาจะบวกความเร็วในการโจมตีความเร็วในการวิ่ง ประมาณ 10,000 และทนต่อการ ทนสถานะช้าอีก100คือยังไงเขาก็ไม่ช้ายังไงเขาก็วิ่ง550 50ตลอดเวลาจนกว่าจะถึงตัวเป้าหมายไม่เหมือนแอคที่จะโดน slow ได้นะไม่เหมือนแอคแต่เขาจะไม่มีเกาะกันอะไรพวกนี้นะไม่มีเกาะเหมือนแอค ถ้าผมขอเรียกว่าเป็นแอคแล้วกันเพราะว่ามันติดปากเรียกแอคอะจะเรียกว่าเลเจนเนก็ได้เนาะแล้วแต่ผู้เล่นบางคน <laughs> ผมขอเรียกว่าแอคแล้วกัน เรียกง่ายดีก็จะประมาณนี้นะสำหรับของเจ้าเดดลีฟโอเค เรามาดูตอนที่เขาล็อกกันดีกว่า นี่ล็อกเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เนาะบวกความเร็วในการโจมตีเพิ่ม แต่เรามาดูขนาดที่เขากำลังวิ่งไปหาดีกว่า นี่ เห็นไหม buff ทน slow นี่ 100% ยังไงเขาก็ไม่มีวันแบบไม่มีวันช้า เขาทน slow ตั้ง 100% เห็นไหม คล้ายๆกับ rune Haste อะเห็นไหมวิ่งเข้าไป เนี่ย วิ่งสบายเลยเนี่ยวิ่งสบายเลย เนี่ย จะให้ผมจะไปกลับบ้านก็เหมือนคล้ายๆกับรีเจเนเนี่ยทำคล้ายๆกัน นี่ทำคล้ายๆกันก็ประมาณนี้เนาะนี่ทำคล้ายๆกันเลยแต่เขาจะมีลูกน้องโผล่ไปเฉยๆเนาะก็ไม่มีอะไรหรอก ทำคล้ายๆกัน แต่ cooldown เขานานหน่อย18วิ ก็ลองทำกันดูแล้วกัน อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้กันใครจะไปลองเล่นก็แล้วแต่เนาะ อ่ะสำหรับโซติกนี่ทำได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยเนาะก็โซติกก็ คล้ายๆกันเนาะ skill กลางคืนเขาจะเป็น wind walk เนาะแล้วก็ wind walk อ่ะ wind walk เวลา wind walk ก็จะ เพิ่มความเร็วไหม คือถึงตัวศัตรูแล้วจะ เป็นคล้ายๆ scout คือจะได้ตีประมาณสัก 3-4 ทีมั้งที่จะเป็นความเร็วในการโจมตีอ่ะเพิ่มความเร็วในการโจมตีประมาณสัก300หน่วยเนี่ย สัก 3-4 ทีเนี่ยครับของโซติกถ้าถึงไปตรงตัวศัตรูนะแต่เรามาดูขณะวิ่งดีกว่า นี่ เอาใหม่เมื่อกี้ผมพลาด นี่ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับโซติก นี่เขาจะพิเศษตรงที่ว่าเขามี wind walk ในขณะตอนกลางคืนนะ นี่แล้วเขาวิ่งผ่านต้นไม้ได้ด้วย เดี๋ยวผมพามันกลับบ้านก่อน <laughs> คือขนาดเราวิ่งอะถ้าเรากดใช้ขวานอีกทีนึงมันจะเป็นการเปลี่ยนที่เนาะเนี่ยเปลี่ยนที่ถ้ากดใช้ขวานอีกทีนึงมันจะเปลี่ยนที่ไปเปลี่ยนที่ตรงไหน ถ้าใครแบบว่า ชำนาญในการทำบัฟนี้เนาะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายมาก โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตอนกลางวัน ตอนกลางวันก็จะคล้ายๆแอคเนาะได้รับเกาะอะไรพวกนี้ นี่ วิ่งได้เหมือนกันนะดูดิวิ่งจะทำลายป่าไหม ผมว่าน่าจะทำลายอ่ะ นี่ไงทำลายจริงด้วย นี่ทำลายจริงด้วย อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้กันสับโซติก เดี๋ยวผมกดผิด อ่ะ ให้มันกลับบ้านก่อน สับโซติกก็ทำได้เนาะ น่าจะรู้กันอยู่แล้วน่าจะเคยเห็นคลิปคนทำอยู่แล้ว อ่ะผมเห็นคนทำเริ่มเยอะแล้วผมก็เลยมาทำคลิปอย่างนี้เนาะว่ามันทำกันยังไงแล้วกันให้ GM วอนแก้ไข
Let's hurry this up.
อ่ะสำหรับฮีโร่ อีกตัวหนึ่งคือโนแม็ก
I want beach.
ไอตัวนี้ทำยากหน่อยครับไอตัวนี้ต้องใช้ไหวพริบและคำนวณการทำหน่อยนิดหน่อย คือทำค่อนข้างจะยากอะสำหรับโนแม็ก อ่ะเรามาดูกันว่าทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะ คือระยะโนแม็กมันทำแบบ คือโนแม็กอะถ้าสมมติล็อกได้อะความเร็วในการวิ่งจะอยู่ที่600เลยนะ คือจะวิ่งเร็วกว่าไอ้พวก3ตัวข้างบนนี่คือ3ตัวข้างบนนี่จะแค่550เนาะแต่โนแม็กจะเป็น618เลยนะอ่ะ ไม่เชื่อผมจะทำให้ดู ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอทดสอบก่อน อ่ะแป๊บนึงนะ ขอแบบ ติ๊กตรงนี้ก่อน อ่ะติ๊กตรงนี้ก่อนให้มันล็อกล่าง แล้วกด skill 2ไปนะ skill 2นะไม่ใช่ skill 3 skill 2จะเป็นการพุ่งเข้าไปหาเนาะจะเป็นงี้
I'm afraid it's time to die.
นี่เห็นไหมครับ628เอ้ยไม่ใช่618นะ628เลยด้วยซ้ำดู วิ่งเร็วมาก เนี่ยเห็นไหม628สัตว์โนแม็กเนาะทำได้เหมือนกันวิ่งเร็วกว่าตัว3ตัวบนอีก เนี่ย
I can see that.
ทำได้ครับทำได้โนแม็กแต่ต้องใช้ไหวพริบนิดนึงเพราะว่ามันทำค่อนข้างจะยากกว่าเพราะว่ามันเร็วกว่าเนาะ มันเร็วเนี่ย หรือจะทำอย่างนี้ก็ได้เนาะ เนี่ยถ้าใครทำเป็นก็จะทำคล้ายๆอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราทดสอบ
You want me to stop? Too bad.
นี่ผมทำติดละ ผมสังเกตที่ในแม็กเองถ้าโนแม็กวิ่งเร็วขึ้นก็ น่าจะเป็นการพุ่งเข้าไปหาเรียบร้อยแล้วผมก็ตัดต้นไม้ ก็เป็นการวิ่งกลับบ้านได้เหมือนกัน ก็ทำได้เหมือนกันเนาะ อ่ะ
Давай.
สำหรับบั๊กนี้ก็มีเท่านี้แหละนะถ้าใครจะเอาไปเล่นอะไรก็ ไม่รู้นะจะโดนแบนป่ะนะ <laughs> เขาจะแจ้งนะผมยังไม่เคยได้เล่นบั๊กนี้ในแม็กจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นผมแค่บอกเองว่ามีบั๊กนี้อยู่ในเกม อ่ะเท่านี้กันสำหรับบั๊กตัวนี้ บายโชคดีนะทุกคน